สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ทุ่งดอกกระเจียวบานบ้านเขาโล้นนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะนี่นะคะก็จะเป็น ลักษณะของต้นกระเจียวนะคะ ดอกของเขาก็จะแบบ ยาวๆขึ้นไปนะคะ พุ่งถึง ยอดเลย นี่ ถ้าอยู่กันเป็นกลุ่มก็จะสวยมาก นี่ต้นของเขานะคะ ใบยาวๆนิดหนึ่ง ทางนะคะก็จะมีกระเจียวเยอะแยะมากมายนะคะ นี่จะประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ เราจะขึ้นไปเรื่อยๆ เขาก็จะมี ฝาย กักเก็บน้ำนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นหน้าแล้งน้ำน้อยมาก ระหว่างทางก็จะมี ต้นดอกกระเจียวขึ้นเต็มไปหมดเลย นี่ มีเด็กน้อย2 คน ใกล้จะถึงแล้ว ครบ 1 กิโลเมตรที่เราเดินมานะคะ ไป